สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ ซึ่ง asteriacyber เนี่ยจะมีการสอนการติดตั้งอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนวิธีการทำงานก็จะมีการสอนในส่วนของระบบนะครับ เพราะว่าผมจะเปิดเผยในระบบเท่านั้นนะครับ ภายนอกผมจะสอนแค่การติดตั้งโปรแกรม แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะติดตั้งเบราว์เซอร์ Chrome อย่างไรนะครับ ก็เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า Chrome นะครับ C H R O M E นะครับ แล้วก็กดค้นหานะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเข้าไปที่ google dot com slash chrome นะครับ ดับเบิลคลิกได้เลย หลังจากนั้นนะครับก็กด downloads นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการขอความร่วมมือจาก Google นะครับ เพื่อทาง Google เนี่ยจะได้ปรับปรุงในส่วนของเบราว์เซอร์นะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยติ๊กถูกก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะไม่ติ๊กก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดยอมรับและก็ติดตั้งนะครับ
และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อน
ช่วงระหว่างนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆรอนะครับสำหรับการดาวน์โหลด แล้วก็การติดตั้งเนี่ยทาง Google จะทำเป็นออโต้ให้เลยนะครับ ซึ่งรออย่างเดียวนะครับ หรือว่าดูตามวิดีโอชุดนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ
หัวใจ ลอยหลุดไปทันทีที่สบตา เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ
หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ดำเนินการติดตั้งนะครับ ให้เราเลือกนะครับตัว Search นะครับ ว่าเราจะเลือกอันไหนนะครับ ผมก็เลือกเป็น Google นะครับ หลังจากที่เบราว์เซอร์ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้ได้เลยนะครับ โดยที่เดี๋ยวผมจะออกให้ดูนะครับว่า ตัวไอคอนอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับไอคอนของ Google Chrome นะครับ ก็ดับเบิลคลิกใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ เพื่อใช้งานในส่วนของการหาข้อมูลนะครับ ก็มีอะไรบ้างที่เราต้องปรับแต่งบ้างนะครับ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวเลือกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หน้าแรกเนี่ยเราจะตั้งเป็น ตัวเว็บไหนนะครับ ก็ อันนี้หน้าแรกนะครับ ผมจะตั้งเป็น Google เลยนะครับ google dot com เลยนะครับ แล้วก็หน้าแรกในการเริ่มต้นนะครับ ก็ให้ตั้งเป็น ตัว Google นะครับ เว็บไซต์ Google นะครับ เพื่อสะดวกต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ในการเปิดแท็บเนี่ย ให้เปิดเป็นเบราว์เซอร์ Google หรือว่าเพื่อนๆจะไม่ ให้เปิด ในส่วนของเบราว์เซอร์ Google ก็ได้นะครับ เพื่อนๆสามารถตั้งเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆ หลังจากนั้นก็กดออกได้เลยนะครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่ารักหรือเปล่า
แล้วก็ลองเข้าใหม่ดูนะครับว่าหน้าแรกจะเป็น Google หรือเปล่า นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
ที่เคยเข้าใจก็เปลี่ยนไป ไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเจอกับเธอ ก็รักเธอ ฉันรักเธอ